เพิ่นมาเก็บก็ค่อยเอาเข้าก็ได้ค่ะพี่
รองเท้าลูกชายหายก็เลยหน้านี่มา
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ต้องกลับไปซื้อรองเท้าให้ใหม่
ค่ะ
รองเท้าเพิ่งซื้อเปิดเทอมไปมื้อแรก
อืม
รองเท้าหาย
ตอนแรกก็ยังลุ้นๆอยู่เดะเห็นพี่โพสต์ว่าไปเที่ยวเปิดให้ยังน้อวะ
แฟนมา
อ๋อ
แฟนมาแต่ว่าสิกลับไปวันที่4นี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าร้านบ่ค่อยได้เปิดช่วงมันมาติดก่อนเปิดตอนแรกกันขายดีดี
อืม
เปิดตอนแรกนั่น
ค่ะ
บาดนี้มันติดโควิดก็ปิดยาว
ปิดยาว ปิดร้านแหน่ก็ลูกค้าหายแหน่จักหน่อยล่ะค่ะ
แม่ต้องมาเริ่มใหม่บัดนี้
<chuckles>
ต้องมาเริ่มใหม่ โอ้อันนี้เก็บขึ้นบ่ค่ะ
จ้ะ อันนี้บ่ได้เก็บคืนค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่นี่ล่ะ แต่ว่าฝนเปลี่ยนอันใหม่เพื่อพี่เอาไปไว้ใช้
ป้ายขาวๆน่ะเก็บออกไปแล้วใช่ขี้นี่เต็มเลยนะมื้อนี้
<laughs>
เก็บออก
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ฝนก็อยู่ที่สาขา 1616 ใช่ไหมคะพี่เตือน
ใช่ค่ะบ้านเอ้ค่ะ
บ้านเอนะคะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอยู่กับพี่เตือนสวัสดีค่ะนะคะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
เกือบไม่ได้พอกัน
จ้ะ
<laughs> มาเซอร์ไพรส์พี่เตือนเจอพี่เตือนเซอร์ไพรส์กลับ
<laughs>
<laughs> นะคะ เกือบไม่ทัน เป็นยังไงนะคะพี่ตั้งแต่เปิด Wat Cafe มา
ยอดขายตอนแรกๆก็ขายก็ดีอยู่ค่ะบาดมาเจอช่วงโควิดนี่ก็ยอดลดลงค่ะ
ค่ะ ยอดลดลงอยู่เนาะ
จ้ะ
ก่อนนี้พี่เตือนก็คือขายของเจ้าของเองมาก่อนแม่นบ่คะ
แม่นค่ะลองขายแบบเบิ่งใน
อืม
ศึกษาในยูทูบบ่ได้มีสูตรเป็นของแฟรนไชส์นะค่ะ
ค่ะ บ่ได้ บ่ได้มีสูตรแบบมาตรฐานก็ถือว่า
แม่นค่ะ
ก็ลองผิดลองถูกนะคะเพราะว่าตอนที่พี่เตือนติดต่อไปก็บอกเฮ้ยพี่เอา7,900เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แล้วเอา7,900มาแต่ก็ถือว่า7,900แล้วตอนที่เรียนนี่ก็คือดูจากสูตรจากคลิปนำแม่นบ่คะ
แม่นแม่นค่ะ มีหนังสือ เพิ่นจะมีหนังสือให้ค่ะ
อืมแล้วด้วยการเรียนแบบนี้เข้าใจสูตรบ่คะ
ก็เข้าใจ เพราะว่าเคยอันนี้ขายมาก่อนนะค่ะก็เลยพอจะรู้แหน่ค่ะ
อืม เคยขายมาก่อนก็ถือว่ามีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะคะ7,900ดูคู่มือดูคลิปก็สามารถทำได้
จ้ะ จ้ะ แม่นค่ะก็จะเข้าไปเบิ่งอยู่ในกลุ่มของ
นะคะ
Wat Cafe ค่ะ
อืมก็จะไปดูในกลุ่มในหยังนำนะคะ
ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ จ้ะ
สำหรับพี่เตือนเองชิมรสชาติของเราแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบใดคะ
รสชาติแซ่บกลมกล่อมค่ะเพราะว่าปกติก็เคยกินของวัด
อืม
เคยเป็นแบบนักชิมนะค่ะ
อ๋อ
ไปนำตามคาเฟอิหยังจั่งซี้อะค่ะพอดีมาเจอของ
ค่ะ
Wat Cafe ก็ถูกใจค่ะ
ค่ะ ถูกใจเลยก็เลยคิดว่าเออขายอันนี้ล่ะ
จ้ะ
<chuckles> นะคะ
แม่น ราคาก็เป็นราคาบ่แพงนะค่ะ ชาวบ้านซื้อได้ค่ะ
อืม ค่ะ ชาวบ้านก็ซื้อได้รสชาติก็ถูกใจอยู่เนาะ
แม่น กลมกล่อมแซ่บจ้ะ
นะคะ แล้วก็ฝนถามนิดหนึ่งค่ะว่า ยอดขายต่อมื้ออะค่ะของพี่เฉลี่ยจั่งช่วงพี่ขายแรกๆนี่ประมาณมื้อละเท่าใดคะ
ตอนเปิดตอนแรกก็มื้อแรกเลยนั่น คนจะเข้ามาชิมนะค่ะ ก็ได้อยู่ 4-5,000 ค่ะ
อืม โอ้
แต่ว่ายังบ่ทันได้หักทุนกำไรออก
ค่ะพูดถึงว่า4-5,000หมายถึงว่ารายรับ4-5,000ก็เกือบ200อยู่เดะค่ะเกือบ200ถุงเดะเกือบ200แก้วเนาะ
แม่น เปิดตอนแรกเพราะว่าจะขายเทิงเฟซนำนะ ส่วนมากลูกค้าก็สิโทรสั่งนะคะ
อืม อ๋อค่ะก็มีลูกค้าโทรมาสั่งมาหยัง
แม่นค่ะ
พี่มีบริการส่งนำบ่คะ
แม่น ส่งฟรีค่ะ นำหมู่บ้านค่ะ
ส่งฟรี
แต่ว่าถ้าไกลก็จะคิดค่ะ
อืม คิดค่าส่งอ๋อก็ถือว่าดีมีดิลิเวอรีด้วยนะคะ
แม่น ค่ะ <laughs> แม่น ส่วนมากก็สิมีแต่แบบโทรสั่งนะค่ะ เบิ่งในเฟซค่ะ
อืม แล้วก็ชอบพี่เตือนอยู่อย่างหนึ่งบ่เคยหายไปไสค่ะเพิ่นสิมากดไลก์กดแชร์ซุมื้อเลย
แม่น แม่นแม่นค่ะ
<laughs> เช้ามาจะเจอพี่เตือนก่อนเลยอันดับแรกนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ตรงนี้ สำหรับพี่เตือนเองอยู่ใน social อยู่แล้วมีความรู้สึกจั่งใดกับการตลาดของวัดคาเฟ
มันก็สิง่ายกว่าเรานั่งรอลูกค้ามาซื้อเองที่ร้านค่ะ
อื
ถ้าเราโพรโมตทางเฟซทางหยังนะค่ะ
ม ค่ะ แล้วก็ทางแฟรนไชส์เขามี support เรื่องภาพสื่อโฆษณาแบบนี้ถือว่าโอเคไหมคะ
อือฮึ ดีมาก ๆ เลยจ้ะ <laughs> แบบมันจะง่ายค่ะ
อืม <chuckles>
บ่ต้องอธิบาย
ค่ะ
ย่างเข้ามาเขาก็รู้นะค่ะ
อืมมีภาพมีสื่ออิหยังให้เรียบร้อยเนาะนะคะเดี๋ยวให้พี่เตือนใจช่วยฝากร้านหน่อยว่าถ้าคนจะมาทานที่นี่มาได้จั่งใดค่ะ
แม่นค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ Wat Cafe สาขาบ้านเอ้ค่ะ ถ้าจะผ่านไปผ่านมาทางไปบ้านโนนโพธิ์อะค่ะ ก็สามารถแวะเข้ามาชิมได้ค่ะ
นะคะก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่เตือนเนาะนะคะร้านก็ถือว่าเด่นเป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นไอเดียการทำร้านแบบเปิด <laughs>
<chuckles> จ้ะ ตอนแรก ตอนแรกว่าสิบ่อันนี้ มันมีเด็กค่ะ มันอยู่ใกล้ทางก็เลย
อืม
ก็เลยบ่เปิดหน้าบ้าน เพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงโควิดนะค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถแบบยืนสั่งอยู่ข้างนอกได้ <laughs>
อืม แม่นค่ะเอ๊ะมาถึงเป็นอีกหนึ่งร้านเปิดรั้วนะคะเปิดรั้วช่องแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นอีกร้านที่ขายดีนะคะรับรองอร่อยทุกเมนู
ตอนแรกก็ว่าสิเปิดตรงนี้อยู่ ก็เลยว่า โอ้จั่งซี้ก็โอเคแล้ว
อืม
<chuckles>
เข้ามาได้อยู่ส่วนมากลูกค้าก็บ่ค่อยได้เข้ามาก็รอข้างหน้าได้
ช่วงโควิดจะยืนอยู่ข้างนอกค่ะ
โอ
ตรงนี้ก็จะบ่มีเก้าอี้บ่มีโต๊ะหยังเลยค่ะยืนรอข้างนอก
้ อืมค่ะ <laughs>
ก็เขียนว่าโควิด เว้นระยะห่างก็อยู่ข้างนอกค่ะ
โควิด อืม ค่ะก็ถือว่าใช้ได้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็เริ่มกลับมาขายเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ช่วงนี้ ช่วงเก็บเกี่ยวค่ะ หน้ามันจะเข้าหน้าร้อน ฝนก็หยุดแล้ว
อืม
มันก็จะ
ค่ะ
ยอดขายก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
เริ่มดีขึ้นอยู่ค่ะจั่งใดก็ฝากร้านนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านมานะคะมาเที่ยวบ้านเอ้นะคะมาเขื่องในก็อย่าลืมแวะมาหาพี่เตือนใจได้นะคะเข้มข้นทุกเมนูแน่นอนนะคะ
จ้ะ อร่อยทุกเมนูค่ะโดยเฉพาะชาเขียวอร่อยมาก
อร่อยทุกเมนู
ชาเขียวกับชาไทยค่ะแซ่บกาแฟก็แซ่บค่ะ
<laughs> อืมชาเขียว ค่ะนะคะ
นี่ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ
แม่น
นะคะรับรองเข้มข้นอร่อยแน่นอนนะคะ
จ้ะ
<laughs> ขอบคุณพี่เตือนใจหลายๆค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะที่มาแวะเยี่ยมจ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ